มาค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ <coughs> คือป้าแก้วไปฟังเรื่องราวของ สาวไทยท่านหนึ่งนะคะที่แต่งงานกับหนุ่ม ชาวอังกฤษนะคะ หลังจากที่เธอแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะเธอก็หางานทำก็มีงานทำทั้งคู่นะคะชีวิตก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวนะคะก็มีสามีก็ทำงานนะคะเธอก็ทำงานแล้วทีนี้ก็ช่วยกัน ผ่อนบ้านนะคะจนหมดนะคะ แล้ว ผ่านไป16ปีสามีเกษียณแล้ว <coughs> สามีต้องการที่จะหย่ากับเธอนะคะแต่เธอก็ยังคงมีงานทำอยู่แต่เธอก็โอเคถ้าอยากจะหย่าก็ต้องแบ่งทรัพย์สินกันนะคะแต่สามีไม่ยอมนะ สามีก็เลยหาเรื่องทุกวิถีทางเพื่อที่จะ หย่าโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งทรัพย์สินกับเธอ นะคะ โดยการที่เขา พยายามไปหาหมอแล้วก็เล่าให้หมอฟังว่ามีความกดดันมีความเครียด ภรรยาเนี่ย ทำให้เขาเกิดความเครียดเกิดความกดดันไม่มีความสุขในชีวิตนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อที่จะเอาไปประกอบการฟ้องหย่านะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลสำเร็จแล้วทีนี้มีวันหนึ่งคือหลังจากที่มีปัญหากัน ไม่ใช่อะไรนะคะคือสามีไปชอบติดใจผู้หญิงไทยนะคะคนหนึ่งคือจะหย่ากับเธอเพื่อที่จะไปเอาผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่ง แล้วทีนี้ ต่างคนต่างอยู่นะคะหลังจากที่มีปัญหากันก็ต่างคนต่างอยู่แยกห้องนอนแยกกันกินแยกกันทุกอย่างนะคะแยก การใช้เงินนู่นนี่นั่นนะแล้ว วันหนึ่งเธอกลับจากที่ทำงานกลับมาเฮ้ยกุญแจที่เคยเปิดบ้านเปิดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะสามี นะคะ เปลี่ยนกุญแจ เธอก็โทรไปแจ้งตำรวจสินะคะเพราะว่าอยู่ที่ประเทศนี้ ถ้าเป็นผัวเมียกันนะคะอยู่บ้านหลังเดียวกันสามีหรือภรรยาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาล็อกบ้านแบบนี้เพื่อที่จะกันไม่ให้อีกคนหนึ่งเข้ามานะคะตำรวจก็มาไกล่เกลี่ยเพราะว่าเรื่องของผัวเมียนะคะตำรวจคือถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสเขาก็จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่หลังจากที่ โอเคตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามีต้องการขายบ้านเธอบอกขายก็ขายสิฉันไม่เห็นต้องเดือดร้อนขายก็แบ่งเงินกัน นะฉันใช้เงินในการที่จะที่ฉันส่งมาเท่าไหร่ฉันมีหลักฐานในการโอนเงินทุกอย่างสามีก็ไม่อยากแบ่งให้นะคะสามีก็ไม่อยากแบ่งเงินให้นู่นนี่นั่นก็ทะเลาะกันนะคะแล้ว ก็ไปยื่นฟ้อง นะคะยื่นฟ้องที่ศาล คือเดี๋ยวนี้ประเทศอังกฤษ นะคะไม่มีทนายฟรีแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่มีเงินที่จะจ้างทนายฟรีดังนั้นก็ต้องไปหาทนายเอกชนเพื่อที่จะ มาฟ้องหย่านะคะ การฟ้องหย่ามันก็ต้องใช้เงินเยอะนะคะ ใช้เงินเยอะมาก คือเธอยอมนะคะ คือสามีก็ไม่ยอมหย่าเธอก็ไม่ยอมหย่านะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความกดดันนะคะ แยกห้องกันอยู่เธอต้องมาใส่กลอนนะกลอนประตู เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ากลางคืนเนี่ย สามีจะเข้ามาหยุมหัวเธอเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไรนะคะ คือคุณภาพชีวิตกดดันมากแต่เธอก็ไม่ยอมออกนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของเธอเหมือนกันทำไมเธอจะต้องออกไปเช่าบ้านข้างนอก ให้เขาอยู่แบบสุขสบายนะคะสามีก็ไม่ยอมต่างคนต่างก็ไม่ยอมนะคะ คือตกลงเรื่องทรัพย์สินอะไรใด ๆ ไม่ได้นะคะเขาก็ไม่อยากขายบ้านนะคะส่วนเธอก็ไม่อยากก็อยากจะได้เงินในส่วนที่ฟ้องหย่าเหมือนกัน ไม่ใช่หย่าให้ฟรีๆแล้วก็เข้าไปเสวยสุขกับผู้หญิงอื่น บนกองเงินกองทองที่เธอหามาร่วมกันกับเขานะคะ ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยืดเยื้อนะคะ การหย่าการอะไรก็ยืดเยื้อมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปสิ้นสุดจุดไหน ที่ป้าแก้วนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง <coughs> เพราะอะไร เพราะว่าไม่อยากให้สาวไทยหลาย ๆ คนนะคะ ที่แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ยอมสามีไปทุกอย่าง ในสิทธิ์ที่เราควรจะมีควรจะได้เนี่ยนะคะ เราอย่าไปยอม ไม่ใช่คือกูอยากหย่ากูอะไรนู่นนี่นั่นฉันไม่ยอม ฉันอยากให้นู่นนี่นั่น ฉันไม่มีความสุขในการอยู่กับคุณ แต่ทรัพย์สินที่เราหามาร่วมกันนะคะ มันไม่ใช่น้อยๆไอ้การที่คุณจะออกมาอยู่ตัวคนเดียวข้างนอก ค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศ คุณต้องคิดดีๆ อย่าใช้แต่อารมณ์ อย่างสาวต้นเรื่องเนี่ย คือเธอมีสติดีมาก เธอก็ปรึกษาคนไทยหลาย ๆ คนด้วยกันนะคะ เธอก็มีเพื่อนฝูง ก็ปรึกษาคนไทย ปรึกษาทนาย ปรึกษาหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ใช่ทำอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ตัวเอง การที่อยู่เมืองนอกเราจะต้องมีเพื่อนคู่คิดไว้ด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราเกิดปัญหาใด ๆ ขึ้นมานะคะเราก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้ <laughs> คิ้วไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์มากสำหรับสาวไทยหลาย ๆ คน ไม่ใช่ว่าเฉพาะประเทศอังกฤษนะคะ หลาย ๆ ประเทศเหมือนกันนะที่สาวไทยเวลามีปัญหาอะไรกับสามีอย่างเงี้ยนะคะจะยอมทุกอย่างนะคะ คือเอกสารอะไรที่เขาเอามาให้เซ็น ถ้าเราไม่รู้เรื่อง ถ้าเราไม่เข้าใจใด ๆ ทั้งสิ้นเราไม่เซ็นนะคะ เราสามารถไปที่ Citizen Advance หรือหน่วยงานไหนๆก็ได้นะคะ ให้เขาช่วยแปลเอกสารนี้ให้เรานะคะ แล้วเราถึงเซ็น เพราะฉะนั้นอย่าเซ็นอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่กูไม่รู้แต่กูจะเซ็นไว้ก่อน ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ต่อให้ไว้ใจผัวแค่ไหนก็อย่าเซ็นนะคะ เดี๋ยวนี้มันง่ายนะคะ คุณสามารถแปลข้อความได้จากมือถือของเราคร่าวๆนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราจะต้องเซ็นลงไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อย่างของป้าแก้วเนี่ย เวลาเลือกตั้งหรืออะไรก็ตาม สามีก็ จะ มาถามความคิดเห็นของเราว่าคุณชอบพรรคไหนจะเลือกพรรคไหนนะคะแล้วเขาก็จะเอามาให้เราเซ็นซึ่งป้าแก้วก็ไม่เซ็นนะคะอันนี้เป็นสามีที่ป้าแก้วรักและไว้ใจมากแต่ป้าแก้วก็จะอ่านนะก็จะแปลแล้วก็อ่านอ่านอ่านเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคือถ้าสมมุติว่า คือ พรรคไหนก็ได้ฉันไม่สนใจคุณก็กาให้เลยแล้วกันนะคะ ก็อย่างนั้นแต่ว่าเราต้องเข้าใจในเนื้อหาที่เราจะต้องเซ็น อย่าง เอกสารที่ป้าแก้วป่วยครั้งที่แล้วเนี่ยป่วยช่วงเนี้ยนะคะเมื่อ7 เดือนที่แล้ว ก็จะมีเอกสารมาให้ป้าแก้วเซ็นนะคะซึ่งป้าแก้วก็อ่านแล้วก็จะทำความเข้าใจ ในเอกสารนั้นว่ามันคือแบบไหนอย่างไรนะคะป้าแก้วถึงจะเซ็น ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเซ็นนะคะสาวไทยหลายคนพลาดเรื่องนี้มาแล้วนะคะ ยังไงป้าแก้วก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้สำหรับสาวไทยหลายๆคนนะคะที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้คุณต้องตั้งสตินะคะ ปรึกษาหลายๆทางนะคะศึกษาหลายๆทางแล้วถ้ามันอะไรเป็นไปไม่ได้เลยนะคะคุณปรึกษาทนายดีที่สุดนะคะยอมเสียเงินดีกว่าที่เราจะเสียทุกอย่างไปนะคะ